สวัสดีค่ะ วันนี้พัดก็จะพามาตีกอล์ฟที่สนาม The Golf Club at Redmond Ridge นะคะ นี่ก็เป็นทางเข้า Pro Shop นะคะ เข้าไปเช็คอินค่ะ และข้างใน Pro Shop นะคะ ก็มีลูกกอล์ฟ ไม้กอล์ฟ เสื้อผ้า รองเท้ากอล์ฟขายด้วยค่ะ นี่ก็คือสนาม driving range นะคะ หรือสนามซ้อมก่อนที่เราจะออกรอบค่ะ เดี๋ยวมา warm up กันสักนิดก่อนนะคะ ที่จะออกรอบ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ ก็มาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ นี้ก็จะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะคะ ก็ Blue Tee ก็แค่ สามร้อยสี่สิบ นิดๆเองค่ะ วันนี้นะคะ พัดก็มาตีกับเพื่อนชื่อลีน่าค่ะ แล้วก็เพื่อนฝรั่งอีกสองคนเป็นผู้ชายค่ะ
นี่แหละเสร็จห้องน้ำอยู่ที่ไหน
ห้องน้ำที่ไหน
ห้องน้ำอยู่
ห้องน้ำห้องน้ำ
อยู่
ห้องน้ำอยู่ที่ไหน
ที่ไหน
ที่ไหน
There you go <laughs> ขอบคุณค่ะ
ท้องค่ะ อ่าขอบคุณค่ะสิงหา
<laughs> สิงหา <laughs> พี่เลิฟสิงหา
สิงหา I love สิงหา สิงทองค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
หลุมที่สองก็เป็นพาสามค่ะ ก็ไม่ไกลมากค่ะ และน้ำก็จะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ จะสังเกตดูนะคะว่าสนามนี้จะไม่มี Red Tee ค่ะ มีแต่ Green Tee หลุมที่สามนะคะก็เป็นพาห้าค่ะ หลุมนี้จะยากมากค่ะ พัดเกลียดมากๆเลยหลุมนี้ค่ะ ไม่ชอบมากๆเลยค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ แดดดีมากเลย และก็ยังมองเห็นภูเขายังมีหิมะขึ้นอยู่เต็มเลยค่ะ
Yes.
หลุมที่สี่นะคะก็เป็นพาสามอีกหลุมค่ะ หลุมนี้นะคะก็จะตีลูกข้ามบ่อน้ำค่ะ นี่วิวจากหลุมที่ห้าค่ะ พัดกับเพื่อนๆก็ตีกอล์ฟไปฟังเพลงเพลินๆไป แล้วก็ดื่มไปด้วยก็สนุกไปอีกแบบค่ะ สนุกมากเลยค่ะ
Matter to me, but smoking, you know, they done turned my motherfucking lights off.
นี่ก็เป็นแฟร์เวย์หลุมที่หกพาห้าค่ะ ก็เป็นกรีนหลุมที่หกค่ะ มองกลับไปก็สวยไปอีกแบบค่ะ หลุมที่เจ็ดก็พาสามนะคะ ก็ตรงอย่างเดียวค่ะ ไม่มี trouble อะไรมากมายค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่าฮะ yeah.
สวัสดีค่ะ
I love Oh yeah.
ห้องน้องที่ไหน
หลุมที่เก้าพาสี่นะคะ ระยะก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่ค่ะ ตีสบายๆค่ะ Redmond Ridge นะคะ ก็ตั้งอยู่ที่เมือง Redmond ของกรุงวอชิงตันของอเมริกาค่ะ อ่า Microsoft Headquarter ก็อยู่ที่ Redmond ค่ะ ราคาค่าออกรอบที่นี่นะคะ ก็ตอนนี้ก็ตกอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ต่อรอบค่ะ ยังไม่รวมค่า golf cart นะคะ ซัมเมอร์น่าจะขึ้นราคามากกว่านี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ พอพัดมีแฟนคลับถึง หนึ่งพัน คนแล้วนะคะ พัดก็จะเลือกแฟนคลับ สาม ท่านนะคะ ให้มาตีกอล์ฟฟรีกับพัดที่นิวคาสเซิลค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ สวัสดี